งัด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 
ก็ไม่เต็ม
นั่น
จัดให้
ไกลไป อุตส่าห์ลบมุมเลย
นี่สมยอมหมู่บ้านแม่ไปเล่นนี่
เอา
โตขาดเนาะ
เอา
ลมโตลมปุดโตขาดเนาะและนี้ไปมีมัน
แม่ไพ่บอกว่าจัดให้อีกแน่ละ แม่ไพ่อยากได้อีกลูกเอาให้แม่ไพ่อีกแน่
บอเดอร์แมรี่มันเล่นใส่
แม่มันยังบ่ได้มันอยู่ แลนเห็นยังมันเนาะ เห็นบ่มัน
ชายเลิฟ
กับหา
แม่แม่เป้าหยอดตะกร้ามาด้วยค่ะ
ชายเลิฟบอกไม่สนใจโลกไม่สนใจใคร
ผมแท้
ไม่สนใจใคร นอนอย่างเดียวเลิฟลี่ นั่นนั่นเอาแม่ไพ่แม่ไพ่ เจ้าลูกเฮ็ดหยังแม่ไพ่ เจ้าอย่ามาหาข่อยเด้อ
วรนาถจดแล้วค่ะ
แม่ไพ่
ยายวรนาถยังไม่จดนี่หว่า
เออเออเออ
ขอบพระคุณค่ะ
เออ เออเอาเลยล่ะ
เอาจ้าให้น้องดาวสองมัดหยอดตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
ขอบคุณเร่งมันอันนี้แห้ง
จัดมาแม่ไพ่จัดมาเออ มองตามแม่ไพ่แล้ว อ่า เอามาให้ผมเดี๋ยวนี้ครับ บอมาเดี๋ยวโดนอีกได้ฮ่า
หนึ่งสี่เก้า
สายตาสายตา สายตาอ่านกิน
กำลังเห็น
ผู้บ่าวผู้สาวนะคะคุยกันทั้งวันเลยวันนี้นะคะ
พี่กุ้งให้ยาย
คุยกันกันน้องกัน
แล้ว
พี่ปีพี่ปี
กันจะมือเศร้า
พี่ปีเฮ็ดหยังพี่ปี เออ โอ้ดะโอ้น่ะ เสาสีถลอกหมดเรา
ไม่ได้ดึงหางดอกอะไร
แม่แป้งแม่แป้ง
ถามกันซื่อ
แม่แป้งถามข่าวอุ้มบุญ เป็นจังใดอีหลา เก็บเต้าละตีมือนั่นใครแน่ละไป แม่แป้งถามข่าว
ไว้ไว้ขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวก่อนนั่น
เออบกกวักกวักกวัก
โอ้ย
ปีกวักกวักกวักปี หน้าลายมืดถูเสา
มาขัวใส่มันปลอบ
เอาพี่ปีอยากเป็นกับแม่แป้ง พี่ปีกวักแม่แป้งพี่ปี แม่แป้งแม่แป้งขยับมาหน่อยจ้ะขยับมาหน่อยจ้ะ ถามข่าวแม่แป้งคุยผู้บ่าวเบิดมือเลยเป็นจังไดน้อ เป็นตาคือบ่ เออถามข่าวแม่แป้งเออเอ้ยเอ้ย เอ้ย ระวังเจอขาหลังเด้ โอ้ยยืนต่อแถวนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงหยังล่ะ
ถ้าได้สร้างก็ได้ยินเสียงรถ
เสียงรถ เฮ้อเฮ้อ เสียงรถแล่นผ่านลูกระนาดเอ้าเอ้า
นั่น บอกว่าพ่อเลินเขามาพ่อเลินคนหล่อเข้ามาใจหายแวบมาสั่น
เอ้า เอ้า
อย่าผมใจหายมาท่านแล้วมาท่านแล้ว
หันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยเออ
อย่าเฝ้านี้อย่าเฝ้านี้จากกันเลย
เออ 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 เอาหางตีตูดผู้สาวแม่
พ่อเลินคนหล่อข้ามปีครับ
เออ เออ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
เอออย่าตกใจอย่าตกใจก็ว่า รถแล่นผ่านลูกระนาดอืม
ตกใจคุณตกใจ
รถแล่นผ่านลูกระนาดรถแล่นผ่านลูกระนาด
ตกใจ
เด็กหน่อยเรียนเลิกคำแท้มื้อนี้
เออเออ
จะมุ่งเลย บ่ายสามสี่สอง โอ้แดดลมแรงๆก็พอต้องครับ
เอาละเอาละเอาละพอทองคำเฮ้ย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 
ไม่ตกใจ
โอ้ยโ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 ย พี่ปีตื่นนอนเลย
ทำมือลูกเอ้ยต่อแขนต่อขามาแล้วต่อพอต้องคำเลย
โอ้กำลัง กำลังอันยืนหลับอยู่ดีๆนะคะ โอ้ อุ้ยเสียงรถแมคโครลงรถบ่
โอ้ยผมไม่อยากไปกับพี่สมควรไปเมื่อวานกับบ่คือดอกพอ
โอ้นั่นบ่มีรถแมคโคร
ฮะ
เอ่อเอ่อต้องคำบ่คือ
บ่มีรถแมคโคร
ไม่เขาเขียนแมคโครมาไว้ทำงานไงพรุ่งนี้
เอ่อคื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 อจังสิคือคืออยู่
เอาคนมาและบ่
ซีเมนตัวนั้นเสียงรถ
ไปวัดไปเฮียนได้ก็คือเก่า
แมคโครลงรถ ดังเครื่องคางเครื่องคางเด็กหน่อยตกใจ
แรงใส่พอต้องคำมันนี่ละวันพระ
นั่นน่ะอุ้มหน่อย อ่ะ อุ้มเอ้ยอุ้ม
อ้าวมีมึงแม่ลูกเอ้ย
อ้วนอ้วนไปกัดความสุขเขา
อ้วนมานี่ดาว
เออหันหน้ามาพี่
ดาวมานี่เลยมามาหาแม่มา
เออเออแม่ไพเรียกแล้ว
มา
เออแม่ไพเรียกแล้ว
เออแม่ไพเรียกหน
หนูหนูหนูมามองดูแม่อย่าไปมองดูแม่
ู เออเออพ่อแม่จะจีบกัน
มาหาแม่นี่ มาย่าย่าย่า
หนูเออโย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 
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหยับมาไกลปานนั้นก็หันหน้าก็พอ
เออหนูเออเออเออแม่ไพเรียกหนูทำไมหรอเออ
ดาวดาว
หนูรับได้แล้ว
รับไปเลย <laughs> แม่นมาก
นั่นหนูรับคืนนะ
เออ เออเอา ฮึบ
ฮึบ
เออสุดยอด
แต่ยาวก็หนักนะลูก
วันเออคุณรัชนีว่าวันนี้เงียบตอนเลิน
แม่ไพ่บอกว่าเอาให้แม่อีกแน่ล่ะ
ขาดการเลินสีขาดสีสันหมดครับพี่ซี
เอาให้แม่ไพ่อีกแน่ไว้
นอนไม่หลับสิคุณรัชนี
วันนี้นะคะพี่ปีอิ่มมากเลยพุงกลางเลยโอ้โห
ถ้าได้ยินเสียงพ่อเลินคงจะนอนหลับดีเนาะ ขอให้คุณรัชนี
ขอบคุณแม่แม่เอฟ ซี ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ
ถูกเลขถูกหวยเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณ
ไผว่าสิบ่ถิ่มกัน
มาถึงโรงเรียนมานอนเลยนะคะมื้อเช้านะคะ
ไผว่าสิอยู่กันและกัน
ถึงโรงเรียนนอนเลย กินอิ่มมาแต่บ้านแน่เด้วันเกิดเด้ เฮ้ยเฮ้ยเออคุณ บ่าวผู้สาว
ผู้ใหญ่ใจดีเอายาให้เด็กคุณรัชนีติดหนี้บ่คือติดคุกดอกน้ำใดโอนก็ได้
หอบแล้วหอบแล้วแม่ไพ่ แม่ไพ่อยากได้บ่
ไม่พูด
โหแม่ไพ่ว่าน้อยโพดบักลาจัดเบิ้ง
หอบยาแม่ห มาหลายๆเบิ่งมาสิหับ
เออ แม่ไพ่บอกให้หอบหลายๆลูกแม่ไพ่บอกให้หอบหลายๆเร็วๆอ้วน
อย่าเอฟ ซี บอกว่าตาพดมาเต้นหน่อยเร็วเอฟ ซี จะปิดหญ้าให้
แม่ไพ่บอกให้หอบหลายๆแล้วก็โยนไปให้แม่ไพ่เลย
ก็เหลือแต่แค่ แสงไฟดับลง สารต่อจงโปงเป็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้
มาแม่มาแม่ผมสิซอยเข็น
น ถึงใจสิขาด
โอ้ละว่าเพลงยังเต้นมาได้ว่าซั่น
ขอพากันคือสวรร
สโลว์ไหม
ค์ ตอนเสียงเตียงลั่น กันใจตายเด้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
เออเออ
เฮา
เออเต้นคือกันเนาะเอ้า
เหลือใจแต่
อ่า
โอ้ยก็รอฉันเจ้าก็เต้นเป็นเนาะตอดคนเอ้ย
เอาเอา อ้วนบอกเดี๋ยวผมเต้นเป็นเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มีพี่คนเดียวแหละเต้นเพลงผมได้ นี่ถอดตะเจ๊ก เอฟซี
เอาแล้ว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 พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่าเออเอาพัดเข่าพัดเข่าพัดเข่าเออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อเช้าก็แจ้งแล้ว
พัดเข่าพัดเข่าใส่แล้วเออเออ
เฮ้ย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 หมุนหมุนหมุน
เออ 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 เออ
หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะแม่ให้ยังกันพ่อพ่อกับแม่ให้ยังกันหมุนหมุนหมุนอ่ะ
เออ เออเออเออ เออ เอ้ย
อ่ะหมุนหมุนหมุนน้องดาวเชียร์
เขาทำอะไรหนอ
แม่ดูจะไฟ
ถ้าว่าหลวมมากมันดื้อเลย
เฮ้ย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 
เด็กหญิงไพ่ฉันมีหมวกกันน็อกไว้คุณ
เห็นเห็นมือ
เอาคุณถอดหมวก
เอาใส่เอาไหมบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็นั่นละก็ยังว่าทำไมมือหลัง
เฮ้ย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 เอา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 
อันนี้มันทำได้เท่าไหร่มันก็ได้สะอยู่เดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแข่งกันกับแม่เบิ้งเอา เอาเอาเฮ้ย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 
อย่าเสกนะ
เอาเร็วๆอ้วนเร็วๆเอาเฮ้ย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  คือหมู่บ้านนะถ้ารุดนี่เนาะ คือสิแตกซะเนาะ